ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมารีวิวกิจกรรมที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะและเป็นกิจกรรมที่โคตรเซอร์ไพรส์เลยนะครับเนาะเพราะว่าพี่รอกิจกรรมตัวนี้มาโคตรจะนานเลยนะครับเนาะและหลายคนนะครับเนาะก็คิดว่าน่าจะรอกิจกรรมตัวนี้เหมือนพี่เหมือนกันนะครับเนาะและอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่ากิจกรรมนะครับเนาะก็คือ จะมีทางด้านของกิจกรรมของฟรีที่อัปเดตเข้ามาแล้วในตอนนี้นะครับเป็นกิจกรรม collab ด้วยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากรู้นะครับว่าเล่นยังไงอะไรประมาณไหนต้องทำยังไงบ้างนะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะบอกแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าจะมีกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับและ เร็วๆนี้นะครับเนาะหรือว่าเมื่อวานนะครับเนาะทาง Garena นะครับได้โพสต์ลงเองนะครับก็เป็น Free Fire Thailand นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีการนะครับเนาะก็คือโพสต์ลงนะครับใครยังไม่ได้จับจองสักลาวาบ้างนะครับเตรียมเจอกับสักลาวาพิเศษสักลาวาลายไม้นะครับโอ้โหอันนี้นะครับเนาะทุกคนคงงงนะครับว่าเป็นยังไงสักลาวาลายไม้นะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือชุดตัวใหม่นะครับเนาะก็คือเป็นชุดทุงทุงทุงซาฮูรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะอันนี้เป็นโพสต์จาก Free Fire Thailand นะครับทุกคนเด้อก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะแหล่งที่มาข้อมูลของจริง 1000% นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะหรือว่า GM อาจจะพูดเล่นๆก็ได้นะครับแต่ที่แน่ๆก็คือสักลาวากลับมาแน่นอนนะครับแต่สักทองไม่กลับมานะครับก็คือ จะกลับมาแค่สักลาวาเท่านั้นนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้สักลาวานะครับเนาะก็เตรียมตัวแล้วกันนะครับเพราะว่าสักทองนะครับครั้งนี้ไม่กลับมานะครับทุกคนกลับมาแค่สักลาวาเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็มีสักไม้ด้วยนะครับหรือว่าซุดทุงทุงทุงซาฮูรานะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซุดตัวนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตเข้ามาที่จริงอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับอยู่ใน map ที่รีวิวไปเมื่อวานเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโคตรเท่นะครับเนาะแล้วก็ถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่า ชอบอยู่แล้วนะครับเนาะน่าจะถูกใจมากๆนะครับส่วนเด็กๆน่าจะถูกใจน่าดูเลยนะครับเพราะว่าเห็นพูดทั้งวันเลยนะครับเนาะสำหรับชื่อตัวละครนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามาตามคำขอที่ทุกคนขอมานะครับเนาะก็แน่นอนนะครับเนาะ GM จัดให้อยู่แล้วนะครับทุกคน GM ก็ไม่เคยขัดอยู่แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสักลาวาเวอร์ชัน2นะครับเนาะสำหรับชื่อนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพร้อมจับจองหรือยังนะครับทุกคนอาจจะมีการแบบว่าเอาเข้ามาแบบ limited หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมา Free Fire Thailand นะครับเนาะก็มีการโพสต์ตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าประมาณแบบว่า2สัปดาห์นะครับเนาะก็ถือว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอน 100% นะครับสำหรับสักลาวานะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมที่หลายคนไม่ควรพลาดนะครับที่จริงอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแต่ก็จะมีการอัปเดตเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับกลับมาครั้งนี้อาจจะมี ครบทุกชุดครบทุกเซตเลยก็มีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสักทองนะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาแล้วแล้วก็น่าจะหมดไปแล้วนะครับทุกคนแต่ถ้าคนไหนคิดถึงนะครับเนาะแน่นอนอยู่แล้วนะครับจะมีการกลับมาแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆประมาณนี้นะครับเป็นกิจกรรมสักทองหรือว่าสักลาวาเนี่ยนะครับเนาะแต่อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าสักทองยังไม่มานะครับเนาะมาแค่สักลาวานะครับทุกคนก็เตรียมรอดูสักทองได้เลยนะครับพี่คิดว่าน่าจะมีการอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับสำหรับสักทองนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของสักทองนะครับทุกคนก็จะมีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็เตรียมรอดูได้เลยนะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมดีๆที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็เป็นทางด้านของ Free Fire Collab นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็จะมีตามนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า Free Fire Collab นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้เราได้ของรางวัลเยอะมากๆนะครับและเราได้ของฟรีเยอะมากๆนะครับทุกคนก็คือ1เลยนะครับจะเป็นทางด้านของชุดสีดำนะครับทุกคนชุดสีดำตัวนี้นะครับเนาะเรียกได้ว่าทุกคนนะครับก็คือจะได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับชุดสีดำตัวนี้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับชุดสีดำตัวนี้นะครับทุกคนก็จะได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับชุดสีดำตัวนี้นะครับทุกคนก็จะได้นะครับด้านหน้าเป็นไดโนเสาร์นะครับด้านหลังก็เป็นหลังไดโนเสาร์นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับกิจกรรมจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับสามารถเข้ามาเล่นกันได้แล้วนะครับวันนี้ก็เริ่มแจกเคียวไปแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะหรือว่าอยากได้เคียวนะครับทุกคนก็จะมีตามนี้เลยนะครับเนาะก็มีอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะและใครว่าหมดเท่านี้นะครับยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือ ยังมีอีกแน่นอนนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่คนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของสกินรถกระบะนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสกินรถกระบะตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับเท่มากนะครับเนาะไม่เหมือนสกินรถกระบะเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของไม้เบสบอลตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มนะครับเนาะแล้วก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่ามีโหมดตัวใหม่นะครับอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยด้วยนะครับเนาะก็เป็นโหมดโซนฟรีสไตล์นะครับก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้นะครับเนาะและกิจกรรม 8 ปีเดี๋ยวพี่มารอรีวิวทีเดียวแล้วกันนะครับวันที่อัปเดตเข้ามานะครับวันนี้ก็สามารถเล่นกิจกรรม collab ไปได้ก่อนนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าสุดจัดแน่นอน 100% นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้อยากเล่นนะครับในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับในส่วนของกิจกรรมตัวไหนบ้างนะครับก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแน่นอนนะครับและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับคลิปนี้ก็คือถ้าอยากสนับสนุนคลิปนี้นะครับก็ไม่เสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นการกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะที่เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย